จะมารีวิวท่าต่างๆของตัวละครนะครับ อย่างแรกไซตามะท่าแรก ท่าโจมตีปกติ เนี่ย ท่าสองคือถ้าศัตรูโจมตีมาเราก็จะนี่ได้ แต่ถ้าหมัดธรรมดาเนี่ยศัตรูโจมตีมามันจะโจมตีไม่ได้ ต้อง หมัดธรรมดาตอนนั้นเท่านั้นมันถึงจะใช้ท่าสองโดน แบบ ธรรมดาก็ได้แบบ ยืนนิ่งแล้วตีก็ได้ หรือไม่ก็ให้ศัตรูต่อยมาก่อนแบบหมัดธรรมดาต่อเนื่องแล้วค่อยใช้ท่าสอง ส่วนท่าสาม หมัดธรรมดาท่าสี่กระทืบเท้า นี่ครับประมาณนี้เดี๋ยวผมจะตัดภาพไปตอนที่ผมฟังโอเคตอนนี้ก็เกือบได้ครึ่งแล้ว เดี๋ยวเราจะมา ล็อกนี่คือป้องกันนะครับ ส่วนแดดนี่คือพุ่งแบบนี้แดด นี่ นี่ ก็จะฟาร์มไปให้ทุกคนเห็นเลย ตาย อันนี้ที่ผมคอมโบเยอะเพราะว่าผมไปเติมมา เดี๋ยว ถ้า ถ้าเพื่อนผมจีนะไม่เชื่อเนี่ยเดี๋ยวมันไม่ดู Robux เลย เดี๋ยวผมรีวิวท่าเสร็จก่อน แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวผมตัดภาพมันนะ ตอนนี้ก็ได้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
やるなら正々堂々と来い。
นี่ท่าปกติ ท่าสองอยู่ไกลหน่อยหน่อย
マジ殴り。
ท่าสามอยู่ระยะระยะใกล้ระยะไกลก็ได้อยู่ระยะไกลก็ได้เนี่ย ท่าท่าสี่เหรอต่อยทีเดียวตาย นี่อะไรประมาณนี้เนี่ยเรื่องมันก็จะลดเท่าเดิม เอาไม่ได้ เดี๋ยวผมรอให้หมาความตายผมดีสุดก่อน อ้าวทุกคนหมดก่อน ช่างมัน ก็ไอ้ท่าสี่เดี๋ยวผมจะบอกเลยมันว่าไปข้างหลัง แล้วก็ต่อยหมัดเดียวตายแต่ถ้าไม่เชื่อ Robux เห็นปะ เนี่ยเห็นปะสิบเอ็ด Robux เนี่ย เออง่ายดี โอเคส่วนคลิปก็มีแค่นี้แหละครับ เอ่อสำหรับวันนี้ก็พอไปแค่นี้แหละครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้า